จับมือของเราก้าวไปด้วยกันสร้างฝันที่มีทำสิ่งที่หัวใจ ต้องการ สู่วันที่ดีที่เราเลือกเองต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนายพิรอนิ่มเฮงอยู่แผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
ดิฉันนางสาวชุติมาธนโสงจากแผนกสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครค่ะ วันนี้จะมานำเสนอชิ้นงานเครื่องยิงกระดาษเปเปอร์ชูทค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสร้างความสวยงามในการจัดงานค่ะ และเพื่อพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ชิ้นงานนะครับ มี solenoid valve เกจ safety valve ตัวใส่ลม ตัวระบายลม ถังลม กระบอกยิง ถังลมสามารถเก็บลมได้ ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับทำงานนะครับ ใส่ลมตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดสวิตช์เพื่อสั่งให้ solenoid ทำงาน เพื่อดันลมมาดันกระดาษที่อยู่ในกระบอกเพื่อยิงออกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำงานนะคะกระบอกที่หนึ่งค่ะ กระบอกที่สองค่ะ
งบประมาณในการจัดทำนะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ขอจบการเสนอแค่นี้ครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ